ตอนนี้ไปห้าพันที่ อิโซปานะสลัดเจบนะ ที่อิโซปาเนี่ยละบ้านพะยอยตำบลแม่อุคออำเภอ ขุนยวม เวแม่ฮ่องสอนนะ แต่กว่าบ้านนาดาโลอาโร โลดันลูกคอย แต่กว่าเราเป็นน่ะ หาเจอนะดันลูกคอย วันนี้เรามา กับพาตี่อิโส่ป่านะครับ ที่อยู่บ้านพะยอย ตำบลแม่อุคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขามาผูกควาย ดีเรามาดูควายเขามีหลายตัวนะครับ นี่มากับเจ้าของ ควายมองแต่เราไม่ได้มองเจ้าของก็สงสัยไอ้ใครวะ มีควายเผือกด้วยนะครับ ที่มาปิลีปอยะ ปิลีซา
我这里爱的去来对。
ควายสงสัยว่าใคร โดดอีตบเลือดดูเนี่ยดูขี้ชีไอ้
这对的吧？
เตียว
那哈里对呀，那就从莫哈那个，把那去的呢。
มีเกือบ20ตัวนะครับ10กว่าตัวประมาณน่าจะ18ตัวแล้วมั้ง ฝั่งโน้นก็ยังไม่กลับมา
你才们เขาจะเหมือนไทยกันแล้วเนี่ยด้วย
เลย
อันนี้เดือนนี้ละเจ้า
อันเราแจ้งว่าเดี๋ยวนี้ภาษาไทยไม่ว่าอีกแล้วแหกคอไปจิ้วแหกคอหมดเลย
啊，那挺个俩。
ไอ้ของก็มีที่เทียมีมัน แล้วคอมัวทั้งหมดเนี่ย
啊。
เดี๋ยวมีควาย ควายเขาแปลกๆอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวพอที่จะให้เราไปดู แต่เมื่อกี้มันมาอยู่แต่ว่ามันกลัวเรานะ สงสัย นี่สงสัยอะไร มา ผูกควายกับพที่ เนี่ยเรามาอีกล้วนหนึ่งละ มีควายเผือกลูกควายเผือกด้วย นี่แล้ว ได้สงสัย ต่างคนต่างกลัวกัน ที่ผูกมาผูกควายละ เราไม่กล้าเข้าไปใกล้ เดี๋ยวนี่ปลาเราดีสนักเลยเดี๋ยวเป๋นี่
นี่ปลาเปียมาจากฮะ อ๋อสนากันเนี่ย
อ๋อสนา
อ๋อสนากัน
ดีถ้าปล่อยไว้ทั้งคืนก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะ กินหญ้าทั้งคืนเพราะว่าก็เลยต้องผูกไว้ที่จริงมันอยู่ในรั้วนะครับตรงนี้ รั้วที่เขาล้อมไว้แล้วก็กว้างอยู่นะ หลายไร่อยู่น่าจะ 4-5 ไร่ถึงจะได้แล้วก็ปล่อยไว้ ช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยวต้องรอให้เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะปล่อยทุ่งนาได้ แล้วตัวนั้นเนี่ยก็แหละมันแล้วมันแล้วเขาว่าอันเนว่าพอ
เอออาจจะจีเดีย
เสร็จเราก็จีแล้วเมียก็โคตรออกมาแล้ว
นั่นนี่เป็นหน้าจ้า不爱，มา这面那家看那个，啊，他不爱那边，喂喂喂，是，那个那那哈，我需要的，啊啊，
เดี๋ยวเราไปไกลๆก่อน
那个，找男女的。
ที่มีควายหลายตัวนะเนี่ย น่าจะ ผูกไว้เป็นบางตัวถ้าเป็นลูกๆน่าจะปล่อยนะดูแล้ว ลูกควายเผือกมีลูกควายเผือกอีกตัว ผูกไว้4 ตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างโน้น ตัวนี้สงสัยอ่ะนี่ สงสัยมานี่ สงสัยมันจะสงสัยเราเอ้ยใครวะ ดูพอดี ตัวนี้เป็นควายเผือก น่าจะตื่นเราหน่อย เป็นควายเผือก ลูกก็เผือก
รวมคนที่นี่
<laughs> ฝั่งโน้นฝนตก ฝนน่าจะมาถึงละสักพักหนึ่ง
คนละ แล้วเราตัวนี้เดียว
เราไม่กล้าเข้าใกล้ เดี๋ยวควายตื่นอีก สงสัยเราตลอด
เราเอาแล้ว
<laughs> อาจูด้วยนี่ปะ
เออ